ก็มาต่อกับเรื่อง Battle Frenzy นะครับ วันนี้จะมาลงตอนที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ให้นะครับ ก็ไปเจอเว็บหนึ่งมามีภาษาไทยก็เอามาลงให้นะครับ งั้นก็ไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ ก็ขอบคุณเพจผู้แปลนะครับผม เพจอยากแปลแล้วจะทำไมอ่ะ สามารถไปติดตามเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้สามารถสนับสนุนผมได้ที่ TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารกรุงเทพด้วยนะครับ งั้นก็ไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ บทที่ ยี่สิบห้า คุณคิดว่าคุณสามารถเอาชนะด้วยความแข็งแกร่งของคุณได้เหรอ ยังไม่ได้ลองเลย แล้วคุณจะรู้ได้ยังไง ถ้ามั่นใจขนาดนั้นเอาแบบนี้ละกัน ถ้าคุณสามารถตีฉันได้เพียงครั้งเดียวคุณชนะฉันเลยดีไหม ถ้าชนะแบบนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันแข็งแกร่งนะสิ น่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นคุณควรระวัง พลังนี้มันคืออะไรกัน เธอได้ฝึกมาถึงจุดนี้ตอนอายุแค่ไหนเนี่ย นั้นไปแล้วนะ เร็วมาก คุณสามารถป้องกันได้ด้วยเหรอเนี่ย น่าประทับใจจริงๆ แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ไม่เลวนี่ กับการเคลื่อนไหวนี้ การเคลื่อนไหวนี้สามารถส่งผลกระทบโดยตรงที่ทะเลวิญญาณได้เลย อะไรกัน ทะเลวิญญาณของเขา ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว รับไป จริง พวกผู้ชายทั้งหมดนั้นนิสัยเสียจริง ฉันชื่อแคโรไลน์ ฉันจะจำคุณไว้หวังจง เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ฮึ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่สินะคือสิ่งที่หมาดงพูด การเสี่ยงชีวิตเพื่อจะได้รับผู้หญิง บทที่ ยี่สิบหก ทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นคนจากมหาลัยที่เราได้คัดเลือกสำหรับแคมป์ฝึกอบรม ฉันหวังว่าทุกคนจะทำสิ่งที่ดีที่สุด และสามารถได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่ ซี เอช เอฟ การเข้าแคมป์ฝึกอบรมอย่างเป็นทางการเริ่มต้นสัปดาห์นี้ และจะมีรถทหารพิเศษที่จะไปรับพวกคุณ โปรดเตรียมตัวให้พร้อม นายเนี่ยช่างกล้าจริงๆ ที่อยู่ในภวังค์ระหว่างซิสเตอร์เกตกำลังทำการปลุกระดม ระหว่างการประชุมหรือว่านายตอนนี้กำลังติดสาวบางคนอยู่ ใช่ โอ้ ไม่มีทาง ฉันเดาถูกเหรอเนี่ย เอาจริงๆ ฉันก็รู้สึกสับสน ในท้ายที่สุดเธอก็ไม่ได้ทิ้งข้อมูลติดต่อใดๆ และฉันก็รู้สึกเหมือนเธอจะไม่ได้เป็นนักเรียนที่นี่ด้วย แต่เธอมี skill ดาบที่สวยงาม ทำให้ฉันหลงใหล สิ่งนี้คงเป็นรักครั้งแรก นายต้องบอกฉันทุกเรื่องเกี่ยวกับเธอตอนไปดื่มละกัน ในที่สุดหัวไม้อย่างนายก็ได้ถูกเปิดออกสักที อย่างนี้ต้องฉลอง คุณพอใจหรือเปล่า ฉันไม่คาดหวังเลยว่าคุณจะสนใจนักเรียนบางคนในไทจิน ปัจจุบันสหรัฐได้ถูกปกครองโดยทั้งหมด สิบ ตระกูลได้แก่ หนึ่ง อีแวน สอง โกส สาม มัส สี่ พาลาดิน ห้า จาว หก ตอเรส เจ็ด โพเดอร์ แปด ชี ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ และยังมีคนที่อยู่เหนือกว่า สิบ ตระกูล เป็นตระกูลที่ได้ช่วยมนุษย์ในยุคมืด นั่นคือตระกูลมู และยังมีอีกหนึ่งตระกูลที่ควบคุมโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจและการผลิตในระหว่างการฟื้นตัวของมนุษย์ นั่นคือตระกูลสตีเวอร์ ฉันได้ทำการตรวจสอบหวังจง แต่ก็ไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใด ยังไงฉันก็ไม่เข้าใจ เขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเหรอ มิสเตอร์แคโรไลน์ สจวต ไม่มีเรื่องอะไรหรอก ไม่ต้องกังวล เมเจอร์เกส มาดง ฉันอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับความรัก คุณคือมิสเตอร์หวังจงใช่ไหม ใช่ ฉันเอง แล้วคุณเป็นใคร ชื่อของฉันมันไม่มีค่าหรอก ฉันเพียงแค่มาส่งจดหมายของฉันให้นายเท่านั้นแหละ ตัวอักษรแบบนี้คงเป็นของตระกูลใหญ่ แล้วใครเป็นคนส่งสิ่งนี้ให้กับเรา มันเป็นของเธองั้นเหรอ เอาละดูแบบช้าๆแล้วกัน มาสู้ที่ โอ พี อีกครั้งก่อนเข้าแคมป์ฝึกอบรมสิ บทที่ ยี่สิบเจ็ด เฮ้ ฉันกำลังดาวน์โหลดหนังเสร็จแล้ว จะมาดูด้วยกันไหม ฉันกำลังดูข่าวอยู่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ทำไมต้องตะโกนด้วย รู้ไหมนายทำฉันตกใจ ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ เดอะแกลลุสคิงกำลังออนไลน์ อย่าวิ่ง รอฉันใส่กางเกงก่อน เดอะแกลลุสคิง ฉันกำลังไป ระบบ สุ่มเวที ไอฟิล ฝ่ายตรงข้าม สุ่มได้เข้าสู่สนาม อันดับยอดเยี่ยม แรงไฟเตอร์ เลยปิง เขาสุ่มเจอกับคนเก่งๆได้ยังไงกัน เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ เลยปิง คนที่ได้รางวัลชนะต่อเนื่องงั้นเหรอ เดอะแกลลุสคิง เดอะคิง ดูเหมือนว่าจะวิ่งตรงมาเจอกำแพงเหล็กแล้วสิ เวทีนี้ค่อนข้างได้เปรียบสำหรับฉัน มันรู้สึกไม่ยุติธรรม นายสามารถเปลี่ยนเวทีได้ถ้านายต้องการ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน ขอบคุณสำหรับข้อเสนอของคุณ อะไรนะ โชว์ออฟเหรอ ฉันเชื่อใจในตัวเดอะคิง สู้เลย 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 เลยปิง เขาเป็นคนดีที่ต้องการการต่อสู้ที่ยุติธรรม อย่างไรก็ตาม เดอะแกลลูคิง ตอนนี้เขาวางตัวแย่มาก พวกเราจากอินเฟอร์เนอร์ซิตี้ยังรู้เลยว่าสภาพแวดล้อมนั้นมีผลกับการต่อสู้เพียงใด กัปตัน ผมมีข้อเสนอ ถ้าหากเลยปิงชนะ เดอะแกลลูคิง คุณจะต้องไปเดทกับผม แน่นอนถ้าหากเดอะแกลลูคิงชนะ ผมกับแอร์เลอร์จะไปฝึกพิเศษด้วย เฮ้ ฉันเป็นหนึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเหรอ อาโนน่าจะขี้โกงไปแล้ว ไม่เป็นไร ฉันจะทำตามที่นายพูด Yes ไอ ทุกเวลาที่ต่อสู้เขาดูสงบมันเหมือนไม่มีอะไรยากสำหรับเขาเลย แต่ครั้งนี้เป็นการต่อสู้กับลำดับที่สอง เขาจะสงบสติได้เหรอ ฉันขอดูหน่อยสิ แกโรลุสคิง ฉันรู้สึกอยากจะขอโทษนายสักหน่อย เรื่องที่จะได้สู้บนเวทีนี้ และเรื่องที่ฉันจะใช้ท่าใหม่ เขาได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับยอดเยี่ยม แถมเขายังพัฒนาการเคลื่อนที่ใหม่ของเขาอีก และเขายังให้โอกาสผู้เล่นอีก รวบรวม รูปร่างใหม่ เมื่อสองสามวันที่เล่นด้วยกัน ฉันยังไม่เคยเห็นสิ่งนี้เลย ก็แปลว่ามีโอกาสชนะนะสิ เขามีพลังมาก และน้ำแข็งนั่นก็หนาด้วย ไม่ต้องสงสัยเลย เขายอดเยี่ยมจริงๆ เขาแข็งแกร่งมาก นี่แหละคือประเภทการต่อสู้ที่ฉันต้องการ บทที่ ยี่สิบแปด เหล่ยปิง เขามีพลังมากเลย ขนาดฉันยังอ่านการเคลื่อนไหวของเขายังไม่ออก แต่เดอะแกโรลุสคิงก็สามารถหลบได้ เขาน่าเหลือเชื่อจริงๆ นายก็แข็งแกร่งเหมือนกันนี่ ที่สามารถตอบสนองการเคลื่อนไหวได้แบบง่ายๆ ฉันขอโทษ ดูเหมือนฉันจะประเมินนายผิด อะ อาวุธใหม่ ในมือขวา มันอาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอาวุธรูนเลยก็ได้ และมันได้ถูกออกแบบมาอย่างแน่นอน ลองรับนี่ซะ Finishing Move สามสิบหก องศา Forward is the step เขาจับใบมีดด้วยมือเปล่าของเขา เดอะคิงอยู่ยงคงกระพัน ไม่ดีเลยนะ แกโรลุสคิง ดีนะที่ใช้โล่น้ำแข็งทัน นี่เป็นอาวุธลับเลยแล้วเนี่ย ฉันสามารถใช้มันได้แค่สองครั้งต่อวันเอง แต่ที่นี่เป็นสนามน้ำแข็ง ฉันสามารถใช้มันกี่ครั้งก็ได้ตามที่ฉันต้องการ และมันไม่ใช่แค่โล่ ดาบก็สามารถใช้ได้อย่างไร้ขอบเขตเช่นกัน มันยาวขึ้น ดี ผมพร้อมแล้วกัปตัน อยากกินอะไรที่ไหนผมไปจองให้ โถ่เว้ย อะ ถ้าต่อยแบบการเคลื่อนไหวแบบคลื่น ตามปกติคงไม่สามารถทำลายโล่น้ำแข็งได้ แกโรลุสคิง แล้วจะทำยังไงล่ะ ฉันชนะ ยังไง มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ระบบ Winner The Galorut King โอ้ The King is ไม่มีใครเอาชนะได้ ยังไง บู ฉันอยากเห็นนายในห้องฝึกซ้อมจัง เขาเคลื่อนไหวและทำลายโล่น้ำแข็งในทันที เขาสะสมพลังในร่างกายของเขา และก็ปล่อยมันออกมาทั้งหมดในทีเดียว อย่างไรก็ตามการทำแบบนั้นต้องใช้พลังในทะเลวิญญาณที่มีขนาดใหญ่ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ แกโรลุสคิง เขาเป็นใครกันแน่ บทที่ ยี่สิบเก้า วันแรกของการเข้าแคมป์ อยู่ที่นี่ด้วยเหรอรุ่นพี่โคบี้ อเมเลีย อย่าลืมทำให้ดีที่สุดระหว่างอยู่ในแคมป์ฝึกละ ฮ่าฮ่า ฉันหวังว่าอเมเลียจะถูกกำจัดซะก่อน และคงไม่ถึงวันสุดท้ายหรอก ไปกันเถอะโคบี้ พวกเราควรจะเตรียมพร้อมก่อนไป มาดงที่พูดไม่เข้าร่วมทั้งหมดหมายถึง ฉันนั้นควรเป็นที่ปรึกษามากกว่า เบลเลนก็ช่วยทำงานสำหรับพวกเราสองคนด้วยล่ะ โอเคประธาน นอกเหนือจากพ่อแม่ผมก็ไม่มีใครดูแลผมเท่าคุณอีกแล้ว ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร หลังจากนั้นฉันก็ควร เฟิร์นมาแล้ว โอ้ นั่นคือประธานของคลับมาสเตอร์ เธอมีความสามารถในการรักษา ทุกทีมเลยต้องการตัวเธอ ดูร่างกายของเธอ เธอถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของมหาลัยเลย เฮ้ เบลเลน ฉันคิดว่าเธอมองนายอยู่นะ เธอเดินเข้ามาหาแล้ว นักเรียนคนนี้ดูดีจัง นายใช่เกณฑ์สันหรือเปล่า ฉันเคยได้ยินมาก่อนว่านายนั้นมีฝีมือที่ดี เรามาทำความรู้จักและเพิ่มความทรงจำระหว่างอยู่ในแคมป์ฝึกอบรมด้วยกันเถอะ ต้องขอโทษด้วยซิสเตอร์เฟิร์น ก็ผมว่าพวกเราคงไม่มีเวลาว่างกันขนาดนั้น อ่า เกณฑ์สันไม่รับ ถ้าเป็นฉัน นายกำลังจะทำอะไร มิมิ มาดง หัวใจนายเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ ฉันอธิบายได้ หวังจง ทำไมดูสบายจัง หรือว่าจะวางแผนเป็น เอ็ม วี พี ในแคมป์ฝึกอีกแล้วใช่ไหม ไม่มีอะไร ฉันแค่เหม่อลอยเฉยๆ ฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน พวกนายกำลังพูดอะไรกัน อย่างมีความสุขเหรอ รู้ไหมว่าปีที่แล้ว มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้อันดับที่สิบสองของระดับอำเภอ แต่อยู่อันดับที่สามของมหาวิทยาลัยเลยถูกวิพากษ์วิจารณ์มาถึงปัจจุบัน พวกนายมีเวลาให้กับเรื่องนี้หรือไม่ หรือพวกนายวางแผนแยกตัวออกจาก ซี เอส เอฟ ก็เรื่องของพวกนาย ฉันไม่สนใจพวกนายนั้นมาจากที่ไหน แต่ฉันสนใจความคิดที่พวกนายนั้นมีมากกว่า ตราบใดที่พวกนายยืนยันที่จะอยู่ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้เพื่อเกียรติยศของพวกนาย และมหาวิทยาลัยไทจิน พวกนายเข้าใจไหม พวกเราเข้าใจครับ ดี ต่อแถวขึ้นรถได้เลย ขอโทษประธานที่ฉันมาช้า เกิดอะไรขึ้นอดัม นายเกือบจะตกรถแล้วนะ รองประธานลู่มีคำขอกับผม ไม่เป็นไร เร็วเข้ารีบขึ้นมาได้แล้ว เดี๋ยวจะมีคนมาว่ากลุ่มผู้พิพากษาศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา ฮึม เตรียมตัวรอไว้ได้เลย The Art Ball Club ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Battle Frenzy ตอนที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเสียงข้างนอกเข้าหรือว่าเสียงไมค์แปลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับ โห ตอนนี้พระเอกโคตรกล้าเลยครับผม งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย